สวัสดีค่ะ ยุ้ยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการนวดกดจุดนะคะ เพื่อให้หน้าใสแล้วก็ลดริ้วรอยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ จุดแรกนะคะ ตรงกลางระหว่างคิ้วนะคะ วนซ้ายนะคะ วนขวา ห้าถึงสิบ รอบนะคะ วนซ้าย วนขวา ห้าถึงสิบ รอบ ค่ะ จุดที่สองนะคะ กึ่งกลางระหว่างคิ้วนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นนะคะ จนถึงหน้าผากนะคะ ห้าถึงสิบ รอบเช่นเดียวกันนะคะ จุดที่สามค่ะ ตรงกลางระหว่างคิ้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็วาดไปคิ้วจนถึง ขมับ แล้วก็คลึงที่ขมับนะคะ ตรงกลางระหว่างคิ้ว แล้วก็วาดไปที่คิ้ว แล้วก็คลึงที่ขมับค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงกลางระหว่าง กึ่งกลางตาดำนะคะ แล้วก็จะได้จุดนี้นะคะ วัดจากตรงจุดกึ่งกลางตาดำนะคะ บริเวณโหนกแก้มนะคะ วนเข้าวนออกนะคะ วนเข้าวนออก ห้าถึงสิบ รอบนะคะ ต่อไปค่ะ ใต้คางค่ะ ตรงบริเวณใต้ริมฝีปากนะคะ วนซ้ายวนขวานะคะ ห้าถึงสิบ รอบนะคะ ต่อไปค่ะ ใช้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้งนะคะ แล้วก็บีบเข้าค่ะ เสร็จแล้วลูดขึ้นไปถึงใบหูนะคะ ลูดขึ้นไปถึงใบหูค่ะ ประมาณ สิบ รอบนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยลดเหนียงใกล้เหนียงใต้คางนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ก็ สามารถนำไปฝึกทำได้นะคะ เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ ทำให้หน้าใสขึ้นแล้วก็ลดริ้วรอยนะคะ ค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหา ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการบำรุงผิวหน้านะคะ วิก็ขอแนะนำนะคะ ชุดผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าเบเรซ่านะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องลดริ้วรอยจุดด่างดำ ทำให้หน้าใสขึ้นนะคะ ค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหา ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้านะคะวิขอแนะนำนะคะเบเรซ่านะคะ หรือว่าใครที่กำลังมองหารายได้เสริมรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางอยู่นะคะ ตอนนี้ยุ้ยก็เปิดรับตัวแทนอยู่นะคะ ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ